สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถ Mitsubishi Xpander นะครับ เพิ่งออกรถ Xpander มาก็นำไปติดล็อกนะครับ เป็นออโต้ล็อก ในราคา 4,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาติดตั้งดีหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ก็คือออโต้ล็อกจะติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ใช้กุญแจ 2 ตัว ก็ อันที่จริงมันก็กุญแจดอกเดียวนะครับ เป็นกุญแจดอกเดียว ใช้ไข2อันนะครับ ก็ อันนี้ทุบร้องเจาะร้องแล้วก็ตัดก็ร้องนะครับ ที่เขาบอกมานะครับ ก็ยังไม่เคยทุบไม่เคยเจาะไม่เคยตัดนะครับ แล้วก็มีประกัน 100,000 บาทถ้ารถหายนะครับ การล็อกก็ง่ายๆ นี่เขาติดตั้งง่ายๆ ไม่มีการเจาะรถนะครับ ล็อกก็ง่ายๆเลย ดึงเพียงตัวนี้นี่ ก็จะเหยียบเบรกไม่ได้นะครับ เหยียบเบรกไม่ได้สตาร์ทไม่ได้นะครับ ก็สมมุติถ้าทุบอ่ะเดี๋ยวผมจะทุบให้ดูนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ แสดงว่าทำงานแล้วนะครับ ถ้าไฟกระพริบ ไฟกระพริบแบบนี้ทำงานแล้ว เอ๊ะมองเห็นหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไฟกระพริบแบบนี้นะครับ ถือว่าทำงานแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง เอาอะไรไปทุบดิ ลองทุบดูนะครับ ว่าจะลองไหม เดี๋ยวนะต้องแรงๆหรือเปล่าเอ่ย เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้ยังไม่ลองใช่ไหม ถ้าลอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองให้ ต้องทุบยังไงเนาะ เขาบอกว่าทุบแล้วร้อง ประมาณนี้ ถ้าแบบนี้ครับ ลองละ ก็ ไข นี่ ต้องไข2ดอกนะครับ ไข2ดอกก็ ไข2ครั้งตัวที่1ตัวที่2ก็จะเงียบนะครับ ก็ถ้ามีใครมาทุบเหมือนจะโจรกรรมนะครับ ก็จะร้อง ล็อกง่ายๆนะครับ เดี๋ยว ล็อกง่ายๆโดยการดึงแค่ทีเดียวนะครับ มันก็ปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าช่วยเซฟรถเราได้ระดับหนึ่ง มีเป็น รุ่นเฉพาะมีแล้วครับ นี่ก็คือของ Xpander นะครับ Xpander ก็ติดต่อตัวแทนเขาได้นะครับ ติดต่อตัวแทนมาล็อก ก็มันสะดวกสบายนะครับสำหรับการดึงแค่ทีเดียว แต่กุญแจก็น่าจะปลอมแปลงได้ง่ายนะ เนี่ย กุญแจก็น่าจะปลอมแปลงได้ง่ายอยู่ ก็อย่าปล่อยให้ใครเอาไปนะครับ ก็จะโดนปลอมแปลงกุญแจได้ มันไม่เหมือนอีกยี่ห้อหนึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้ละกุญแจจะเป็นลูกบอลนะครับ เป็นตุ่ม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามนะครับก็เจาะร้องตัดร้องทุบร้องนะครับ ตัวนี้ครับ โอเค เดี๋ยว จะลองให้ดูดีกว่าว่า ถ้าผมดึง ดึงล็อกนะครับ ดึงล็อก เหยียบเบรกไม่ลงนะครับ กดสตาร์ทไม่ได้นะ เหยียบเบรกไม่ลง กดสตาร์ทไม่ได้ ได้แค่นี้ ได้แค่เปิดไฟนะครับ ได้แค่เปิดไฟแต่รถไม่สตาร์ทนะครับ โอเคนะครับ ก็นี่ auto lock ครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน ก็นานๆจะได้ลงคลิปทีนะครับ อาจจะลงรวดเดียวเลยครั้งนี้นะครับ ไปแล้วครับ